จิ๊บเทพอีกคันครับ ส่วนใกล้จะได้เทสได้ลองวิ่งแล้วครับ เป็นเจ้าจิ๊บ ซี เจ ห้า ครับ โหดๆครับ คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับแหนบหน้าหลังครับตัวนี้ ดูทะมึนตึ๊บเลยฮะ <laughs> โหดเอาเรื่องฮะ คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็เลือกใช้เป็น แหนบหน้าหลังนะครับ ชุดแต่งครบเครื่องครับ ลำนี้ก็ จัดแต่งบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีวินนะครับด้านหน้า ตอนนี้ก็ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นวินหัวโหนกนะครับเป็นวินวอนหัวโหนก หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ เครื่องก็จะเป็น สอง เจ วี วี ที ไอ นะครับ โหดเอาเรื่องเลยทีเดียว <laughs> เชือนใกล้เสร็จแล้วครับ ก็เหลือเป็นงานเก็บครับช่วงนี้ โรบาในสไตล์พันเชือกนะครับเบาะซิ่งฮะ ด้านหลังก็ มีเสายาวนะครับ ที่มันจะแคบนิดนึง เดี๋ยววันสองวันนี้ก็จะได้เคลื่อนออกจาก ตรงนี้แล้วฮะ รอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ เบาะหนังยังดีฮะ ช่วงนี้ก็เหลือเป็นงานเก็บนะครับ ถังน้ำมันสแตนเลสนะครับด้านหลัง แต่ของแท้ครับตัวนี้ แต่หวอของแท้ๆเลยฮะ ดังแปดบ้านเก้าบ้านเลยฮะ <laughs> ยาง สี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เดิมทีตอนนั้นว่าจะใส่ สี่สิบ นิ้วนะครับคันนี้ก็ พอมาใส่ สี่สิบสี่ แล้วก็ มาดูสัก เต็มซุ้มเลยฮะ <laughs> โหเอาเรื่องฮะ เป็นยาง Super Swamper นะครับโบเกอร์ หน้ากว้างก็ สิบเก้าจุด สิบเก้าจุดห้า นะครับ แม็กออฟลึกนะครับแม็กกว้าง สิบสี่ นิ้วนะครับมา แม็กตัวนี้ถือว่า หายากมากๆครับเป็นแม็กกว้างหน้ากว้าง สิบสี่ นิ้วนะครับ ไม่ได้ผ่านะครับเป็นมาจากโรงงานเลยครับ เป็นแม็กแท้อเมริกาครับ กว้างบึกเลยฮะ มองเป็นถ้ำเลยครับ เป็นแม็กเอลโก้ฮะ รอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ สำหรับเจ้าจิ๊บ ซี เจ ห้า เครื่อง สอง เจ วี วี ที ไอ นะครับ คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ ครับ โหดๆแบบนี้นะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับ คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ แหนบหน้าหลังนะครับ โหดเร้าใจแบบนี้นะครับ ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ลำนี้ของเสี่ยใหญ่เมืองปราจีนครับ รอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ